ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความสุขแตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันในวันอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอก็รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆท่อนต่อไปผมจะดูข้างหน้าร้อง จะดูข้างหน้าร้อง ยังไงนะ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายแต่เธอต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจข้างหลังมาแล้วอย่างน้อยฉันเคย ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงดังๆอีกสักครั้งได้ไหม โว้ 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 ไปยังไงวาย จริงๆนะ ขอเลยไม่อยากเกิดขึ้นเลยแบบเนี้ย กำลังฟิลกำลังมา
ฮะ
เอาอย่างนี้นะพี่เอ
ขา
ในเมื่อตะกี้ได้แค่สามเพลงเกือบจะสี่
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เจไหวไหมครับ
ไหวไหม รอแป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรครับเนี่ยภาชนะเหรอครับ
สง สงสัยพี่อาพี่อา
จริงปะเนี่ย
สนุกไหมครับทุกคนสนุกไหม เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะพี่เนาะ
น่ารักอ่ะ
เออน่ารักไหมครับ ขอบคุณมากเลยนะผมจะได้มีเวลาร้องเพลงนะครับเวลา อะไรอย่างนี้ เพลงตะกี้นะครับก็ถ้าเกิดสมมุติจบแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นเพลงหนึ่งในเพลงแรกที่ผมร้องให้ทุกๆคนได้ฟังสำหรับวันแรกที่ผมขึ้นโชว์ตัวไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างวันนั้นผมรู้นะว่าทุกคนจะไม่ยกมือหรอกเพราะว่าไม่ได้มากันหมด <laughs> แต่ผมว่าทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนั้นนะครับก็เป็นเพลงที่ผมประทับใจมากแล้วทุกครั้งที่ร้องผมก็มีความสุขครับผม แป๊บหนึ่งนะครับพี่อา เอาไงดี อะไรนะอีกรอบเหรอ ฮะ เพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องนานมากครับพี่